ท้อได้แต่อย่าถอย ท้อคือสัญญาณของความพยายาม ถอยคือจุดจบของความฝัน ในเส้นทางชีวิตและความฝันของเรา ท้อเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อเผชิญกับอุปสรรค ความล้มเหลว หรือความผิดหวัง แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เราจะเลือกตอบสนองกับความท้อนั้นอย่างไร หลายคนอาจเคยรู้สึกหมดแรง หมดกำลังใจ จนอยากยอมแพ้ แต่ความจริงคือ การท้อถือเป็นก้าวหนึ่งในกระบวนการเติบโต เพราะมันแสดงให้เห็นว่า คุณได้พยายามแล้ว แต่จงอย่าถอย อย่ายอมแพ้ ในบทความนี้ ผมจะพาคุณเดินทางผ่านความรู้ทางจิตวิทยาแรงจูงใจ เพื่อเข้าใจและจัดการกับความรู้สึกท้อแท้ พร้อมตัวอย่างจริง วิธีพัฒนา และกิจกรรมฝึกปฏิบัติ ที่จะช่วยให้คุณกลับมายืนหยัดได้อีกครั้งอย่างเข้มแข็ง ความท้อและการไม่ถอยคืออะไร หนึ่ง ความท้อ คือสัญญาณของการลงมือทำและความพยายาม เมื่อเราลงมือทำอะไรใหม่ๆ หรือเผชิญกับอุปสรรค ร่างกายและจิตใจอาจตอบสนองด้วยความเหนื่อยล้าและท้อแท้ นี่คือปฏิกิริยาธรรมชาติที่บ่งบอกว่า คุณกำลังพยายามเต็มที่ สอง ความถอย คือการยอมแพ้ที่ส่งผลลบต่อจิตใจและอนาคตคุณ ถ้าคุณเลือกถอย ย่อมสูญเสียโอกาสในการเติบโต การถอยเป็นการตัดสินใจที่ส่งผลระยะยาวต่อความฝันและเป้าหมายของคุณ สาม การท้อไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอ แต่คือส่วนหนึ่งของความเข้มแข็ง การรู้จักจัดการกับความท้อเป็นทักษะที่สำคัญ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ไม่เคยท้อ แต่พวกเขารู้วิธีลุกขึ้นใหม่ทุกครั้ง การพัฒนาตนเอง ตัวอย่างคนที่ท้อแต่ไม่ถอย โทมัส เอดิสัน เคยล้มเหลวมากกว่า หนึ่งพัน ครั้งก่อนประดิษฐ์หลอดไฟ ไมเคิล จอร์แดน ถูกตัดออกจากทีมบาสเกตบอลโรงเรียนมัธยมหลายครั้ง เจ เค โรลลิง เคยมีช่วงเวลาที่ท้อแท้ก่อนแฮร์รี่ พอตเตอร์จะประสบความสำเร็จ
วิธีการพัฒนา ฝึกใจท้อได้แต่ไม่ถอย หนึ่ง ยอมรับความท้ออย่างมีสติ Mindful Acceptance แทนที่จะผลักไสความรู้สึกท้อ พยายามรับรู้และยอมรับมัน ทำความเข้าใจว่าความท้อคือส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิต ตัวอย่างเช่น นั่งเงียบๆสัก ห้าถึงสิบ นาที ฟังความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ตัดสิน สอง แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อย เพื่อไม่ให้รู้สึกท้อกับเป้าหมายที่ใหญ่เกินไป เป้าหมายย่อยช่วยสร้างความสำเร็จเล็กๆ และกำลังใจ สาม ฝึกพูดคุยกับตัวเองในเชิงบวก Positive Self-Talk บอกตัวเองว่า ฉันท้อได้แต่ฉันไม่ถอย ใช้คำพูดที่ช่วยเสริมสร้างพลังใจ สี่ มองหาการสนับสนุนจากคนรอบข้าง แบ่งปันความท้อแท้กับเพื่อนหรือโค้ชที่เข้าใจ รับคำแนะนำและกำลังใจเพื่อกลับมายืนหยัด ห้า ฝึกเทคนิคผ่อนคลายและฟื้นฟูพลังใจ ทำสมาธิ ฝึกหายใจลึกๆ หรือออกกำลังกายเบาๆ ช่วยลดความเครียดและเพิ่มพลังใจ กิจกรรมที่สามารถนำไปใช้ได้จริง หนึ่ง กิจกรรม บันทึกความท้อและแรงใจ เขียนความรู้สึกท้อแท้พร้อมคำให้กำลังใจตัวเอง อ่านซ้ำเมื่อรู้สึกหมดแรง สอง กิจกรรม กำหนดเป้าหมายย่อยรายวัน เขียนเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้ในแต่ละวันเพื่อสร้างความสำเร็จต่อเนื่อง สาม กิจกรรม ฝึกสติด้วยการนั่งสมาธิ ห้าถึงสิบ นาที นั่งในที่เงียบๆ หายใจเข้าออกช้าๆ โฟกัสที่ลมหายใจ สี่ กิจกรรม ขอคำปรึกษาหรือแชร์ความรู้สึก หาเพื่อนหรือโค้ชเพื่อพูดคุยและรับฟังคำแนะนำ ท้อได้แต่อย่าถอย คือกุญแจสำคัญในการก้าวผ่านอุปสรรคและเติบโตอย่างแท้จริง ในชีวิตทุกคนมีวันที่เหนื่อยล้าและรู้สึกท้อแท้ แต่สิ่งที่ทำให้แตกต่างคือ ความตั้งใจที่จะไม่ถอยและเดินหน้าต่อไป การท้อไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันเป็นสัญญาณว่าคุณได้ลงมือทำและใส่ใจในเป้าหมาย เพียงแค่ให้รู้จักวิธีการจัดการกับความท้อนั้นอย่างมีสติและสร้างสรรค์ ด้วยความตั้งใจ ฝึกฝนใจและการสนับสนุนที่ดี คุณจะเปลี่ยนความท้อให้เป็นพลังใจ และเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งกว่าที่เคย จงเชื่อมั่นในตัวเองและเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นใจว่า ท้อได้แต่อย่าถอย
จบแล้วสำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าคุณได้รับคุณค่าเล็กๆ น้อยๆจากคลิปนี้ กดไลค์ กด subscribe แล้วแชร์ให้คนที่คุณรักนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ